วันนี้เรามาทำน้ำกะทิทุเรียนจ้าทุกคนได้ทุเรียนบ้านมานี่เลย ทุเรียนบ้านเนื้อดี เรามาทำน้ำ กะทิทุเรียนเลยทีเดียวเชียวนะเออจ้าทุกคน นี่ได้แล้วเราใส่ น้ำตาลไปนิดนึงพอเพราะว่าทุเรียนเขาหวานอยู่แล้วนะทุกคน ใส่ทุเรียนไปแล้วเราจะใส่ไปทั้งลูกเลยเพราะว่าของเขาเป็นทุเรียนบ้านนะจ๊ะ เราก็จะมาใส่อีกจ้ะทุกคน นี่เลยจ้ะพี่น้องเม็ดใหญ่เลยตัวนี้ เนี่ยยังเหลือเม็ดหนึ่งคาดว่าจะเน่าเม็ดนี้ ใส่ไปเลยจ้ะ ทุเรียนเนื้อดีทุเรียนบ้านยังเหลืออยู่เนี่ย เสียไว้กิน เฮ้อแค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็เคี่ยวไปเล็กน้อยให้มัน แตกมันนิดนึงจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายๆ กะทิทุเรียน วันนี้เราทำด้วย ช้อนด้ามยาวสแตนเลสอย่างดี เป็นช้อนกลางได้ ซื้อหามาใช้ได้เลยเด้อทุกคน ช้อนด้ามยาวสแตนเลสเวลาเราซดไม่บาดปากจ้า นี่เนื้อดี ราคาแค่ ห้าสิบเก้าบาทสิบห้าแถมสิบห้าจ้ะ ช้อนเนื้อดีช้อนสเตนเลสอย่างดี เจมเจมเทม ทุเรียนบ้านเนื้อดี ทำน้ำกะทิไปเรียบร้อย นี่ ปลอดสารพิษไม่พ่นยาไม่ฉีดยาทุเรียนบ้านจ้าทุกคน ทุเรียนบ้าน เนื้อดีเบญจพรรณ อร่อย นี่เลย ใส่ไปทั้ง โอ้ยไม่มีคนถ่ายให้ก็อย่างนี้แหละ ไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้เตรียม อ้าวได้แล้วทุกคน ใส่ไปเลยจ้า เราใส่เกลือไปแล้วเล็กน้อย น้ำกะทิทุเรียน ทำง่ายๆสไตล์คนอีสานจ้ะพี่น้องเนี่ยเห็นแล้ว แค่ได้กิน ก็อ้วนแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำกะทิทุเรียน ทุเรียนบ้าน ใส่บักพร้าวเจ้าของบักพร้าวกับอยู่ ต้นข้างบ้านนั่นละเนี่ย น้ำตาลแค่ช้อนเดียวพอ ทุเรียนนี่เขาก็หวานอยู่แล้วเนาะ ใส่เบิดในเลย หอม หอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็มาใส่อีกยังมีอยู่